วันนั้นเบคอยู่บ้านค่ะ ก็คือแบบกำลังกินข้าว ก็คือเตรียมจะออกมางานที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ก็อยู่บ้านแล้วก็ดูทีวี แล้วก็อยู่ดีๆก็โทรทัศน์สั่นค่ะ แล้วก็มีเสียงแบบ บูมหน่อยๆค่ะ ก็คือรู้สึกแล้วว่า แปลกๆ เพราะว่าตึกมันสั่นค่ะ แล้วก็รู้เลยว่ามันคือแผ่นดินไหว เพราะว่าเบคอะเคยมีประสบการณ์ตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์ เพราะว่านิวซีแลนด์แผ่นดินไหวบ่อยมากเลยค่ะ แต่ ก็เรียกว่าไม่มีสติเลยนะคะ ก็คือ พยายามเรียกหาทุกคนที่อยู่บ้าน ก็คือพี่เลี้ยง พี่ชาย โบบา บอนบอน ทุกคนเลย ก็พยายามคว้ามาให้หมด แล้วก็ไปหลบใต้โต๊ะ
อ๋อ
ใช่ ต้องหลบใต้โต๊ะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์อะ มันคือคำว่า
ครับ
drop cover hold
อ้อ
ใช่ มันคือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้อะไรที่แข็งแรง แล้วก็
เออ
หลบอย่างงี้ค่ะ ใช่ ก็ อยู่ตรงนั้นประมาณ ห้า นาที แล้วก็มองพี่ชายแบบ อืม ไม่น่า ไม่น่า work อะ ตึกมันไม่หยุดสั่น ก็เลยแบบว่าโอเคลงไปข้างล่างกัน ลงไปอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในตึก แต่บางคนก็บอกว่าให้ ให้อยู่ในตึกดีกว่า
ถ้าอยู่ข้างเออ อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกก็อาจจะแบบถ้าตึกล้มก็อันตรายเหมือนกัน
อา
แต่ก็ตัดสินใจว่าจะอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
อยู่นานมาก เพราะว่าไม่กล้ากลับเข้าไปเลยค่ะ แล้วพอกลับเข้าไปก็เจอพวกแบบรอยแบบ
เออๆ ๆ
crack นิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยทุกคนก็ปลอดภัย แต่ก็เสียใจกับทุกคนที่ต้องเจอเหตุการณ์นี้มากๆ มัน มัน
อันนี้ร้ายแรงกว่าที่นิวซีแลนด์ไหมครับ ถ้าเทียบกันหรือว่าอะไร
ไม่รู้สึกว่าร้ายแรงกว่า
อ้อ
แต่ว่าอย่างน้อยที่เนี่ย after shock อะ มันยังเบากว่า เพราะที่นิวซีแลนด์อะ after shock หนักมากๆค่ะ หนักกว่านี้ค่ะ ใช่ค่ะ กลัวมาก หนูแบบตัวสั่นน้ำตาไหลอยู่กับพี่ชายแบบกลัว ทำ ทำไงอะ เออ แล้วก็รีบพอแบบ พอ พอลงไปข้างล่างก็รีบโทรหาคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโทรไม่ติดด้วย เพราะว่าสัญญาณมันเหมือน
โอ้
มีปัญหา ก็ ก็ panic ต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็พยายามตั้งสติว่า โอเค ไม่เป็นไร โอเคอยู่ค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นเราก็พยายามมีสติให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ ๆ เพราะหนูอยู่ตึกสูงด้วยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าน่ากลัวค่ะ โคตรกลัวเลยค่ะ
แค่เข้ามา
คือตะโกนเรียกพี่ชายเลยว่าแบบอยู่ไหน
ตึก
อยู่ไหน อยู่ไหน
เออตึก ตึกสูงนี่คืออยู่คอนโดเหรอตอนนั้นชั้นอะไรลูกตอนนั้นอยู่ชั้นอะไร
แล้วก็ลงมา ค่ะใช่ ตอนนั้น
ประมาณ อ๋อ ๆ โอเค ๆ รู้เรื่อง ๆ ชั้นสูง ชั้นสูง
ชั้นใช่ค่ะ ขอ ใช่ วิ่งลงบันไดค่ะ
โอ้โฮวิ่งลงบันได
แล้วก็มีน้องหมาด้วยค่ะหมา
เออ ๆๆโอ้
สองตัวค่ะ ใช่ค่ะ วิ่งกับน้องหมา แล้วก็มีพี่เลี้ยง แล้วก็พี่ชายค่ะ
อ๋อ ทุกวันนี้ยังมีแบบอาการ panic อยู่ไหมอะ ที่แบบว่า panic?
เหมือนวันเมื่อ สอง วันที่แล้วไหมคะ ที่ใน
เออ ๆ ๆ
ใช่ หนูก็เห็นข่าวนี้ แล้วก็เหมือนทาง ทางตึกก็บอกว่าอยากให้ลงมา ก็รีบเตรียมของเลย กระเป๋าของใช้ เงินทุกอย่างเลย แบบรีบเตรียมให้พร้อมเผื่อต้อง evacuate จริงๆ จะพยายามเหมือนแฟนๆแนะนำว่าให้วางขวดน้ำ แต่ถ้ามัน
อ๋อ
มันสั่นอะ แปลว่ามันสั่นจริงๆ เราไม่ได้แบบรู้สึกไปเองหรือมัน เวียนเวียนหรือเปล่า คือแบบเราต้องตั้งสติมากๆจริงๆค่ะ แต่คือตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าโอเคเราผ่านไปช่วงนั้นแล้ว แต่ก็ยังต้องระวังตัว เพราะว่า เหมือนทางนู้นก็ยังไม่ได้หยุดขนาดนั้น ก็ต้องระวังตัว แล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวเหมือนกันค่ะ